สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันครับ เป็นเครื่องมือการเงินตัวหนึ่งที่เอ่อคนพูดถึงเยอะเหมือนกัน S G O V เนี่ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ S G O V นี่เป็น etf ตัวหนึ่งที่น่าจับตา
ครับ ข้อมูลที่เราได้มาก็มีหลายแง่มุมเลย วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเออลองเจาะลึกกันดู ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย S G O V คืออะไร ทำงานยังไง ข้อดีข้อควรระวังเป็นแบบไหน แล้วใครน่าจะเหมาะกับมันนะครับ
ค่ะ ตัว S G O V นี่ หรือชื่อเต็มๆ คือ iShares Zero to Three Month Treasury Bond E T F ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ เป็นกองทุนรวมที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เอ่อปลอดภัยมากๆ อย่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ค่ะ แต่อายุสั้นมากๆ เลยคือไม่เกิน สาม เดือนเท่านั้นเอง จุดเด่นก็คือความเสี่ยงต่ำมากๆ ค่ะ
โอ้โห มีคนเปรียบเปรยเหมือนกันนะครับว่าเป็นที่จอดเงินชั่วคราวเกรด เอ เอ พลัส อันนี้คือยังไงครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าข้างในมันเป็นอะไรกันแน่
ได้ค่ะ คือหลักๆ เลยกองทุนนี้ไม่ได้ถือหุ้นนะคะแต่จะถือเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่อายุสั้นมาก
ครับ
ๆ ที่เรียกว่า T-bills หรือ Treasury Bills ค่ะ
T-bills
ใช่ค่ะ ซึ่งมีกำหนดไถ่ถอนภายใน สาม เดือนทุกฉบับเนี่ย ออกโดยกระทรวงการคลังสหรัฐเลยนะคะ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือที่สุดในโลกแล้ว
เหมือนเราให้รัฐบาลสหรัฐยืมเงินสั้นๆ แล้วได้ดอกเบี้ยกลับมาแบบนั้นไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีกลไกคัดเลือกพันธบัตรที่เหลืออายุไม่เกิน สาม เดือน มีการกระจายความเสี่ยงในหลาย ๆ ฉบับด้วยนะคะ แล้วก็ปรับพอร์ตอัตโนมัติทุกเดือนเลย
อืม เข้าใจแล้วครับ คือเน้นความปลอดภัยสุดๆ ไปเลย แล้วจุดเด่นอื่นๆล่ะครับ มีอะไรที่ทำให้มันน่าสนใจอีกบ้าง
ข้อแรกเลยก็คือเรื่องความเสถียรค่ะ ราคา เอ็น เอ วี หรือมูลค่าต่อหน่วยลงทุนเนี่ย แทบจะไม่แกว่งเลย ไม่เหมือนหุ้นที่ขึ้นลงหวือหวา
ครับ นิ่ง ๆ หน่อย
ใช่ค่ะ นิ่งมาก ข้อ สอง คือผลตอบแทนค่ะ จะมาในรูปดอกเบี้ย ซึ่งตรงนี้สำคัญ เพราะผลตอบแทนของ S G O V เนี่ย จะอิงกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed Rate ค่อนข้างใกล้ชิดเลย
อ๋อ ตาม Fed Rate
ค่ะ ช่วงที่ดอกเบี้ยนโยบายสูงแบบช่วงนี้ ผลตอบแทนก็จะสูงตามไปด้วย ก็อยู่แถวแถวห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้อ สาม คือสภาพคล่องค่ะ สูงมาก ซื้อขายง่ายในตลาดหลักทรัพย์เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลย ถ้าต้องการใช้เงินก็ขายได้เร็วค่ะ เหมาะกับการพักเงินระยะสั้นมาก
ฟังดูดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องผลตอบแทนที่ เอ่อมันตาม Fed Rate ได้ง่ายๆ ผ่าน etf ตัวนี้ แต่ว่าความเสถียรข้อดีเยอะขนาดนี้มันมีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ มีข้อจำกัดอะไรบ้าง
มีค่ะแน่นอน อย่างแรกเลยคือต้องเข้าใจก่อนว่า SGOV ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสร้างการเติบโตของเงินลงทุนแบบก้าวกระโดดนะคะ
ครับ ไม่ใช่หุ้นไม่ใช่กองทุนอสังหา
ถูกต้องค่ะ ราคา NAV มันจะค่อนข้างนิ่ง ๆ อย่างที่สองก็คือเรื่องดอกเบี้ยนี่แหละค่ะ มันจะผันแปรตาม Fed Rate เลย
อือฮึ
ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ผลตอบแทนที่เราคาดหวังจาก SGOV มันก็จะลดลงตามไปด้วย อันนี้ต้องยอมรับความผันผวนตรงนี้
ครับ
และสุดท้ายก็คือเรื่องเงินเฟ้อค่ะ ถ้าเกิดเงินเฟ้อสูงมากๆ สูงกว่าผลตอบแทนดอกเบี้ยที่ได้เนี่ย ผลตอบแทนที่แท้จริงหรือ real yield ที่หักเงินเฟ้อแล้ว มันอาจจะติดลบได้
ก็คือเงินเรามูลค่าลดลง
ใช่ค่ะ อำนาจซื้อมันลดลงแม้จะได้ดอกเบี้ยก็ตาม
พอจะเห็นภาพผลตอบแทนที่ผ่านมาไหมครับว่ามันเคลื่อนไหวตาม Fed Rate จริง ๆ แค่ไหน
ชัดเจนเลยค่ะ อย่างช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ตอนที่เฟดเพิ่งเริ่มทยอยขึ้นดอกเบี้ย SGOV ก็ให้ผลตอบแทนประมาณเอ่อ plus หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่พอเข้าปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เฟดเขาคงดอกเบี้ยไว้ระดับสูงๆ ผลตอบแทนก็ขยับขึ้นมาชัดเจนเลยค่ะ อยู่แถวๆ plus สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ถึง plus ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้โห ชัดเลย
ค่ะ สอดคล้องกับทิศทางดอกเบี้ยนโยบายมากๆ
เห็นภาพเลยครับว่าเต้นตามจังหวะเฟดจริง ๆ และแบบเนี้ยใครล่ะครับที่น่าจะเหมาะกับการใช้ SGOV เป็นเครื่องมือ
ก็จะเหมาะมาก ๆ เลยกับคนที่ต้องการพักเงินสดค่ะ อาจจะรอจังหวะลงทุนที่เหมาะสม หรือคนที่อยากเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ในที่ที่ปลอดภัยสูง
ครับ สภาพคล่องดีด้วย
ๆ ใช่ค่ะ สภาพคล่องสูง เบิกใช้ได้เร็ว หรืออาจจะเป็นนักลงทุนที่ช่วงนั้นอยากจะลดความเสี่ยงหลีกเลี่ยงความผันผวนของตลาดหุ้นในระยะสั้นๆ
อืม
แต่ก็จะเอ่อไม่เหมาะกับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการให้พอร์ตเติบโตมากๆนะคะ ส่วนผู้ที่เกษียณแล้วอาจจะใช้พักเงินระยะสั้นๆ ได้ ถ้าเข้าใจและยอมรับได้ว่าผลตอบแทนมันจะขึ้นลงตามดอกเบี้ยนโยบายค่ะ
ครับ เข้าใจลักษณะของ SGOV แล้วนะครับ ถ้าลองเทียบกับทางเลือกอื่น ๆ ที่อาจจะใกล้เคียงกันหน่อย อย่างกองทุนพันธบัตรตัวอื่น หรือเทียบกับที่ต่างไปเลยอย่างกองทุนหุ้นล่ะครับ มันต่างกันยังไงบ้าง
ถ้าเทียบกับ etf พันธบัตรสหรัฐ คล้ายๆกัน แต่ถือยาวกว่านิดหน่อย อย่างเช่นเอ่อ เอส เอช วี ที่อายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปี หรือ บี ไอ แอล ที่อายุ หนึ่งถึงสาม เดือน
ครับ
ตัว SGOV ที่เราคุยกันเนี่ย อายุ ศูนย์ถึงสาม เดือน จะเน้นสั้นที่สุด ปลอดภัยที่สุด ซึ่งก็อาจจะแลกมากับผลตอบแทนที่อาจจะต่ำกว่าตัวที่ยาวกว่านิดหน่อยในบางช่วงนะคะ แต่ก็จะผันผวนน้อยกว่า
ครับ เน้นปลอดภัยสุด
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าไปเทียบกับกองทุนหุ้นอย่าง วี โอ โอ หรือ เอส ซี เอช จี อันนั้นคือคนละเรื่องเลยค่ะ คนละประเภทการลงทุน
ครับ
SGOV เนี่ยเน้นรักษาเงินต้น รับดอกเบี้ยตามตลาดระยะสั้น แต่ วี โอ โอ หรือ เอส ซี เอช จี เขาเน้นการเติบโตระยะยาวจากการลงทุนในหุ้น ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องยอมรับความเสี่ยงความผันผวนที่สูงกว่ามากๆค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ เอาละครับ จากที่เราได้ลองสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับ SGOV กันมา ก็พอจะสรุปได้ว่า หัวใจสำคัญของมันก็คือ ความปลอดภัย สภาพคล่อง แล้วก็ผลตอบแทนที่น่าพอใจตามสภาวะดอกเบี้ยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เหมาะมากกับการเป็นเอ่อหลุมหลบภัยหรือที่พักเงินในระยะสั้น
ถูกต้องค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์เฉพาะทางจริง ๆ คือเน้นความมั่นคงสูงสุด ยอมรับผลตอบแทนที่ไม่ใช่การเติบโตของมูลค่า แต่เป็นดอกเบี้ยที่อิงกับนโยบายการเงิน
ครับ ก็น่าสนใจมาก ๆ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อาจจะชวนให้ผู้ฟังลองคิดต่อกันดูนะครับ ก็คือว่าในเมื่อผลตอบแทนของ SGOV เนี่ยมันผูกกับทิศทางดอกเบี้ยของเฟดอย่างใกล้ชิดเลย การที่เราจะติดตามแล้วก็คาดการณ์นโยบายการเงินของเฟดอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นไหมครับว่าเราควรจะพักเงินใน SGOV นานแค่ไหน หรือว่าเมื่อไหร่ถึงจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่จะโยกย้ายเงินทุนไปสู่สินทรัพย์อื่น ๆ ที่อาจจะให้ผลตอบแทนในรูปแบบที่ต่างออก